25 มกราคม 2026 วันมงคลแห่งพลังจักรวาล นำโชคและความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ส่งมาให้คุณ ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ในตอนนี้ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือจังหวะเวลาที่พลังจักรวาลกำลังเปิดประตูบางบานให้กับชีวิตของคุณ วันที่ 25 มกราคม 2026 คือวันที่พลังงานของฟ้าและดินเรียงตัวกันอย่างพิเศษ เป็นวันที่คลื่นความถี่แห่งโชคลาภ ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสครั้งใหญ่ ไหลผ่านโลกอย่างชัดเจนกว่าวันอื่น และคนที่ได้ยินเสียงนี้ คนที่ตั้งใจฟังตั้งแต่วินาทีนี้ คือคนที่กำลังยืนอยู่ตรงทางแยกสำคัญของชีวิต ทางแยกระหว่างชีวิตแบบเดิม กับชีวิตใหม่ที่กำลังจะเปิดออกอย่างเงียบๆ ขอให้คุณอย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ เพราะเนื้อหาต่อจากนี้ไม่ได้เป็นเพียงคำพูด แต่มันคือการตั้งจิตเพื่อปรับคลื่นพลังงานในตัวคุณ ให้สอดคล้องกับพลังจักรวาลแห่งการดึงดูดโชคลาภ ในจักรวาลนี้ไม่มีคำว่าฟลุก ไม่มีคำว่าบังเอิญ มีแต่คำว่า ความถี่เดียวกันจะดึงดูดกัน ถ้าใจของคุณเต็มไปด้วยความกลัว จักรวาลจะส่งบทเรียนมาให้คุณเรียนรู้ แต่ถ้าใจของคุณเต็มไปด้วยความเชื่อ ความกตัญญู และความตั้งใจที่ถูกต้อง จักรวาลจะเริ่มเปิดเส้นทางใหม่ให้กับคุณอย่างนุ่มนวล วันที่ 25 มกราคมนี้ ไม่ใช่วันที่คุณต้องขอพรจากฟ้า แต่คือวันที่คุณต้องตั้งคลื่นพลังในใจ ให้ตรงกับพลังแห่งความมั่งคั่ง เพราะความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากเงินในบัญชี แต่มันเริ่มจากสภาวะจิตที่เชื่อว่าตนเองคู่ควรกับสิ่งดีๆ ถ้าในช่วงที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่าชีวิตติดขัด เงินไม่ไหล โอกาสไม่มา นั่นอาจไม่ใช่เพราะคุณไม่มีวาสนา แต่มันอาจเป็นเพราะคลื่นพลังของคุณยังไม่ตรงกับคลื่นของจักรวาล ในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ ผมจะพาคุณค่อยๆ ปรับจิต ปรับความคิด และปรับความรู้สึก ให้เข้าสู่โหมดของผู้รับโชค ผู้รับโอกาส และผู้รับความมั่งคั่ง ขอเพียงคุณฟังด้วยใจนิ่งๆ วางความกังวลไว้ก่อน และเปิดพื้นที่ในใจ ให้พลังจักรวาลได้ทำงานกับคุณอย่างเต็มที่ เพราะบางครั้งโชคลาภไม่ได้มาในรูปของเงินก้อนใหญ่ แต่มาในรูปของการเปลี่ยนความคิดเพียงหนึ่งครั้ง ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณไปตลอดกาล และตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณฟังทุกถ้อยคำด้วยใจที่เชื่อ เพราะวันที่ 25 มกราคม 2026 อาจเป็นวันที่จักรวาลเริ่มเขียนบทใหม่ให้กับชีวิตของคุณอย่างเงียบๆ
และก่อนที่พลังจักรวาลจะเริ่มทำงานกับคุณอย่างเต็มที่ ขอให้คุณค่อยๆ หายใจลึกๆหนึ่งครั้ง แล้วปล่อยลมหายใจออกช้าๆ เหมือนกำลังปล่อยความหนักใจทั้งหมดออกไปจากชีวิต ในจักรวาลนี้ ทุกความคิดคือพลังงาน ทุกความรู้สึกคือคลื่นความถี่ และทุกถ้อยคำที่คุณยอมรับเข้าไปในใจกำลังเขียนชะตาชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณเคยพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่มีโชค จักรวาลก็จะพาคุณไปเจอสถานการณ์ที่ตอกย้ำคำพูดนั้น แต่ถ้าคุณเริ่มพูดกับตัวเองว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง จักรวาลจะเริ่มจัดวางคน โอกาส และเหตุการณ์ ให้สอดคล้องกับความเชื่อนั้นอย่างช้าๆ แต่แม่นยำ วันที่ 25 มกราคม 2026 คือวันที่พลังของดวงดาว และจังหวะของเวลากำลังสนับสนุนการเริ่มต้นรอบใหม่ของโชคลาภสำหรับคนที่พร้อมเปิดใจรับมันจริงๆ ขอให้คุณเข้าใจสิ่งหนึ่งให้ชัดเจน โชคลาภไม่ได้เลือกคนเก่งที่สุด ไม่ได้เลือกคนรวยที่สุด แต่เลือกคนที่คลื่นพลังตรงกับมันมากที่สุด คนที่ขอบคุณในสิ่งเล็กๆได้ จะได้รับสิ่งใหญ่โดยไม่รู้ตัว คนที่ให้อภัยอดีตได้ จะมีพื้นที่ว่างในใจให้ความมั่งคั่งเข้ามาแทนที่ ถ้าคุณยังแบกความโกรธ ความอิจฉา หรือความรู้สึกขาดแคลนไว้ในใจ คลื่นพลังเหล่านั้นจะปิดประตูโชคดีของคุณอย่างเงียบๆ แต่ถ้าคุณเริ่มปล่อยวาง เริ่มให้อภัย และเริ่มเชื่อในคุณค่าของตัวเอง ประตูบางบานจะเปิดออกเองโดยที่คุณไม่ต้องฝืน ในช่วงเวลานี้ จักรวาลไม่ได้ถามคุณว่า คุณอยากรวยแค่ไหน แต่ถามคุณว่า ใจของคุณพร้อมรับความมั่งคั่งแล้วหรือยัง เพราะความมั่งคั่งที่เข้ามาเร็ว ถ้าใจยังไม่พร้อม มันก็จะจากไปเร็วเช่นกัน แต่ความมั่งคั่งที่เข้ามาพร้อมสติ พร้อมปัญญา และพร้อมจิตที่มั่นคง จะอยู่กับคุณได้นาน และงอกงามต่อไปอย่างยั่งยืน ตั้งแต่วินาทีนี้ ขอให้คุณเริ่มเปลี่ยนประโยคที่พูดกับตัวเองจาก ฉันไม่มีทางทำได้ เป็น ฉันกำลังเรียนรู้ที่จะรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต จาก เงินไม่เคยพอ เป็น จักรวาลกำลังสอนฉันให้บริหารความมั่งคั่งอย่างถูกทาง และในค่ำคืนของวันที่ 25 มกราคมนี้ ถ้าคุณตั้งจิตอธิษฐานด้วยใจสงบ ไม่ใช่เพื่อขอให้รวยทันที แต่เพื่อขอให้มีปัญญาพอจะมองเห็นโอกาสที่จักรวาลส่งมา ผมเชื่อว่า นั่นจะเป็นคืนหนึ่งที่พลังบางอย่าง เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างเงียบๆ
และในขณะที่คุณกำลังฟังเสียงนี้อยู่ ขอให้คุณค่อยๆหลับตาลงเบาๆ หรืออย่างน้อย วางสายตาให้นิ่ง แล้วหันกลับมาฟังเสียงของหัวใจตัวเองสักครู่ เพราะเสียงที่แท้จริงไม่ได้ดังอยู่ข้างนอก แต่มันดังอยู่ข้างใน และจักรวาลจะสื่อสารกับคุณผ่านความนิ่งนั้น ขอให้คุณรับรู้ลมหายใจเข้าอย่างอ่อนโยน รับรู้ลมหายใจออกอย่างผ่อนคลาย ทุกลมหายใจกำลังพาคุณออกจากความวุ่นวายของอดีต และพาคุณเข้าใกล้จังหวะพลังงานของปัจจุบันมากขึ้นเรื่อยๆ ในชั่วขณะนี้ ขอให้คุณวางเรื่องเงิน วางเรื่องหนี้ วางเรื่องความกังวลทั้งหมดไว้ก่อน ไม่ต้องแก้ไขอะไร ไม่ต้องตัดสินอะไร แค่ยอมให้ใจได้พัก เป็นของขวัญให้ตัวเอง เพราะเมื่อใจได้พัก พลังจักรวาลจะเริ่มไหลผ่านได้ง่ายขึ้น ขอให้คุณค่อยๆกล่าวกับตัวเองในใจว่า ตั้งแต่วินาทีนี้ ฉันอนุญาตให้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต อีกครั้งหนึ่ง อย่างช้าๆ ตั้งแต่วินาทีนี้ ฉันอนุญาตให้ความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่ความมั่งคั่งที่มาพร้อมความโลภ แต่เป็นความมั่งคั่งที่มาพร้อมปัญญา ไม่ใช่เงินที่ทำให้ใจหลง แต่เป็นเงินที่ทำให้ชีวิตมั่นคงและใจสงบ ในจักรวาลนี้ สิ่งที่คุณอนุญาตให้เกิดขึ้นสำคัญกว่าสิ่งที่คุณร้องขอ เพราะหลายคนขอเงิน แต่ในใจลึกๆยังกลัวเงิน หลายคนขอโชค แต่ในใจยังเชื่อว่าตัวเองไม่คู่ควร ถ้าวันนี้คุณเริ่มยอมรับคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง จักรวาลจะเริ่มปฏิบัติกับคุณเหมือนคนที่คู่ควรกับสิ่งดีๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ขอให้คุณนึกถึงตัวเองในอีก1 ปีข้างหน้า นึกถึงตัวเองที่มีความมั่นคงมากขึ้น มีสติในการใช้เงินมากขึ้น มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาโดยไม่ต้องวิ่งไล่ตาม แล้วค่อยๆบอกกับตัวเองว่า ฉันกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของความอุดมสมบูรณ์ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งอย่างมั่นคง ฉันกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของความอุดมสมบูรณ์ และตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณเริ่มสังเกตสัญญาณเล็กๆในชีวิต โอกาสเล็กๆ ความบังเอิญเล็กๆ ที่อาจเป็นคำตอบจากจักรวาลที่คุณรอคอยมานาน เพราะบางครั้งโชคลาภไม่ได้เข้ามาในรูปของเงินก้อนโต แต่มาในรูปของความคิดใหม่หนึ่งความคิด คนใหม่หนึ่งคน หรือโอกาสเล็กๆหนึ่งครั้ง ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณไปตลอดกาล และเมื่อใจของคุณเริ่มนิ่งลงมากขึ้น ขอให้คุณรับรู้บางสิ่งอย่างแผ่วเบาว่า จริงๆ แล้ว จักรวาลไม่เคยลืมคุณเลยแม้แต่วินาทีเดียว ทุกวันที่คุณล้ม ทุกวันที่คุณท้อ ทุกวันที่คุณพยายามทั้งที่ไม่มีใครเห็น จักรวาลบันทึกสิ่งเหล่านั้นไว้ทั้งหมด ไม่ใช่เพื่อเอามาลงโทษ แต่เพื่อรอวันที่เหมาะสมจะตอบแทนคุณอย่างอ่อนโยน
หลายครั้งคุณอาจรู้สึกว่าตัวเองให้ไปมาก อดทนมามาก เสียสละมามาก แต่ยังไม่ได้รับอะไรกลับมาเลย ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกแบบนั้น ผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า บางอย่างไม่ได้มาช้า แต่มันกำลังสุกงอมอยู่เงียบๆในจังหวะของมันเอง ในจักรวาลนี้ไม่มีความพยายามใดสูญเปล่า ไม่มีน้ำตาหยดใดไร้ค่า และไม่มีความดีใดที่จะไม่ถูกตอบแทนในเวลาที่เหมาะสม วันที่ 25 มกราคม 2026 อาจไม่ใช่วันที่เงินก้อนใหญ่ตกใส่คุณทันที แต่ผมเชื่อว่ามันอาจเป็นวันที่ความหวังกลับเข้ามาในใจคุณอีกครั้ง วันที่คุณเริ่มเชื่อว่า ชีวิตของคุณยังสามารถดีขึ้นได้ ยังสามารถมั่นคงขึ้นได้ และยังสามารถมีความอุดมสมบูรณ์ในแบบของคุณเองได้ เพราะความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไม่ได้วัดจากจำนวนเงิน แต่วัดจากความสงบในใจที่ไม่สั่นคลอนง่ายเมื่อเจอปัญหา ถ้าวันหนึ่งคุณมีเงินมากขึ้น แต่ใจยังร้อน ยังกลัว ยังเปรียบเทียบ ความมั่งคั่งนั้นก็จะกลายเป็นภาระ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณมีใจมั่นคงมากขึ้น รู้จักพอ รู้จักให้ และรู้จักขอบคุณ เงินที่เข้ามาจะกลายเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่นายของชีวิตคุณ และตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณเริ่มเปลี่ยนคำถามในใจ จากเมื่อไหร่ฉันจะรวย เป็นวันนี้ฉันจะทำสิ่งใดที่พาฉันเข้าใกล้ความมั่งคั่งมากขึ้นอีกนิด จากทำไมฉันไม่มีโชค เป็นวันนี้ฉันจะเตรียมใจให้พร้อมรับโชคอย่างไรดี เพราะจักรวาลไม่ได้มอบของขวัญให้คนที่รออย่างเดียว แต่มอบของขวัญให้คนที่เตรียมตัวพร้อมจะรับมัน ในวินาทีนี้ ถ้าคุณยังฟังคลิปนี้อยู่จนถึงตรงนี้ นั่นแปลว่า ใจของคุณกำลังเปิดกว้างกว่าที่คุณคิดมากแล้ว และบางทีการที่คุณได้มานั่งฟังคลิปนี้ อาจไม่ใช่เพื่อให้จักรวาลเปลี่ยนโลกภายนอกให้คุณก่อน แต่เพื่อให้จักรวาลเริ่มเปลี่ยนโลกภายในของคุณก่อน เพราะเมื่อโลกภายในเปลี่ยน โลกภายนอกจะค่อยๆ เปลี่ยนตามอย่างเป็นธรรมชาติ และก่อนที่คลิปนี้จะค่อยๆ พาคุณเดินเข้าสู่ความเงียบงามของตอนท้าย ผมอยากให้คุณหยุดทุกอย่างไว้สักครู่ แล้วหันกลับมาถามหัวใจตัวเองอย่างแผ่วเบาว่า วันนี้ฉันได้ดูแลใจของตัวเองดีพอแล้วหรือยัง เพราะในโลกที่ทุกอย่างเร่งรีบ คนจำนวนมากดูแลทุกอย่างยกเว้นหัวใจของตัวเอง และเมื่อหัวใจอ่อนล้า ต่อให้มีโอกาสดีแค่ไหน เราก็มองไม่เห็นมันอยู่ดี ถ้าวันนี้คุณยังไม่รวย ยังไม่มั่นคง ยังไม่ถึงจุดที่ฝันไว้ ผมอยากให้คุณอย่าเพิ่งโทษตัวเอง เพราะบางเส้นทางไม่ได้วัดกันที่ความเร็ว แต่วัดกันที่ความไม่ยอมแพ้ และวัดกันที่ความซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง วันที่ 25 มกราคม 2026 อาจไม่ใช่วันที่ทุกอย่างเปลี่ยนในชั่วข้ามคืน แต่ผมเชื่อว่ามันอาจเป็นวันที่คุณเปลี่ยนวิธีมองชีวิตไปตลอดกาล วันที่คุณเริ่มเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งดีๆ คู่ควรกับความมั่นคง และคู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ ในแบบที่ไม่เบียดเบียนใคร และในวินาทีสุดท้ายก่อนจบคลิปนี้ ขอให้คุณวางมือเบาๆไว้ที่อกของตัวเอง หรืออย่างน้อย รับรู้การเต้นของหัวใจสักครู่ แล้วค่อยๆ กล่าวกับตัวเองในใจว่า ขอให้ฉันมีสติในการรับโชค ขอให้ฉันมีปัญญาในการรักษาความมั่งคั่ง ขอให้ฉันมีหัวใจที่อ่อนโยนพอ จะใช้ความร่ำรวยไปในทางที่ถูกต้อง และขอให้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เงินที่เข้ามาในชีวิตคุณ มาพร้อมความสงบ มาพร้อมความมั่นคง และมาพร้อมความไม่ประมาท ขอให้โชคลาภที่กำลังจะมาถึง ไม่ทำให้คุณหลง แต่ทำให้คุณตื่น ตื่นรู้ในคุณค่าของตัวเอง และตื่นรู้ในคุณค่าของชีวิต สุดท้ายนี้ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในจักรวาลมากแค่ไหน ผมอยากให้คุณเชื่อในสิ่งหนึ่งให้มั่นคงที่สุด เชื่อว่าคนที่ยังไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต คือคนที่โชคดีกว่าที่ตัวเองคิดเสมอ และถ้าคืนนี้คุณหลับลงด้วยหัวใจที่เบากว่าเดิมสักนิด นั่นอาจเป็นสัญญาณแรก ว่าความมั่งคั่งในแบบของคุณกำลังค่อยๆเดินทางเข้ามาอย่างเงียบๆแล้ว ขอให้คืนนี้เป็นคืนแห่งความสงบ ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันแห่งโอกาส และขอให้ชีวิตของคุณค่อยๆเติบโตไปสู่ความมั่นคง อย่างงดงามในจังหวะของมันเอง สาธุ และขอให้พลังแห่งความดี คุ้มครองคุณในทุกย่างก้าวของชีวิต และก่อนที่เสียงนี้จะค่อยๆเงียบลงไป ผมอยากให้คุณเก็บช่วงเวลานี้ไว้ในใจ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ตลอดทั้งคลิปที่ผ่านมา คุณอาจไม่ได้รับเงินก้อนใหญ่ทันที ไม่ได้เห็นปาฏิหาริย์ชัดเจนในพริบตา แต่ถ้าหัวใจของคุณสงบขึ้น เบาขึ้น และอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นสักนิด นั่นแปลว่า พลังบางอย่างได้เริ่มทำงานกับชีวิตของคุณแล้ว ขอให้คุณจำไว้อย่างหนึ่ง ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่แค่มีมาก แต่คือการรู้จักพอ รู้จักใช้ และรู้จักรักษา และตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าคุณจะเดินไปในเส้นทางใด ขอให้คุณเดินด้วยสติ เดินด้วยปัญญา และเดินด้วยหัวใจที่ไม่หลงลืมคุณค่าของตัวเอง สุดท้ายนี้ ผมขออวยพรจากใจจริง ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง มีสติในการคิด มีปัญญาในการตัดสินใจ และมีหัวใจที่มั่นคง พร้อมจะรับทั้งโชคดีและบทเรียนของชีวิตอย่างสง่างาม ขอให้เงินทองที่เข้ามา มาพร้อมความสงบ ขอให้โอกาสที่เข้ามา มาพร้อมความไม่ประมาท และขอให้ทุกสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณในจังหวะที่เหมาะสมที่สุดเสมอ ขอให้คุณพบความมั่นคงในแบบของตัวเอง พบความสุขในสิ่งที่มีอยู่ และพบเส้นทางชีวิตที่งดงาม โดยไม่ต้องเร่งรีบใคร และไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร สาธุ ขอให้พลังแห่งความดี คุ้มครองคุณในทุกย่างก้าวของชีวิต ตั้งแต่คืนนี้ไปจนถึงทุกวันต่อจากนี้